วัดสองห้วย ตั้งอยู่บริเวณห้วยลึก ห้วยธาตุ ริมฝั่งแม่น้ำเมย ทางทิศใต้ของชุมชนแม่ต้าน สันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งของเมืองฉอดเก่า จากการสำรวจกรมศิลปากร เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้มีการสันนิษฐานว่าที่นี่คือที่ตั้งของเมืองฉอดเก่า โดยมีการพบซากเมืองโบราณในป่าด้านด้านทิศใต้ของบ้านแม่ต้าน ริมฝั่งแม่น้ำเมย และภายในเมืองโบราณมีแนวเทินดินที่มีคูคั่นเป็นกำแพงเมืองโบราณ ทางด้านทิศตะวันตกมีสามชั้น มีโบสถ์ วิหาร และเจดีย์สิบแห่ง บ่อน้ำสี่เหลี่ยมกุอิฐลึกประมาณ ยี่สิบ เมตร หนึ่งบ่อ ลานกว้างบนยอดดอยมีพระเจดีย์เชียงแสนหนึ่งองค์ นอกจากนี้ยังพบก้อนอิฐส่วนมากเป็นแบบสุโขทัย มีอิฐแบบอยุธยาปนอยู่บ้าง ไม่มีปูนสอง รอบโบสถ์พบกองอิฐวางประจำอยู่ทิศทั้งแปดทิศ เหมือนกับที่พบที่โบราณสถานแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ใบเสมาพบแผ่นเดียว ที่ดอยพระธาตุ พบแผ่นสำริดมีลวดลายสำหรับประดับองค์ระฆังแบบเชียงแสน นอกจากนี้ยังพบพระพุทธรูปแบบสำริดแบบเชียงแสนหลายองค์ และภายในบริเวณเมืองเก่ามีศาลเจ้าโมคคัลละ มีวัดเก่าที่ร้างหลายแห่ง และมีเจดีย์เก่าที่สำคัญคือพระธาตุเมืองเก่าห้วยลึก ซึ่งบูรณะหลายครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง โดยชาว โดยชาวกะเหรี่ยง ชื่อนายพระสุแฮ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระอภิชัย ปี้ หรือปราขาวปี้ ได้บูรณะขึ้นใหม่ โดยทำเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม และมีงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุในวันที่ สิบเก้า เมษายนของทุกปี เรียกว่าวันน้ำทิพย์ของชาวบ้านแม่ต้าน นอกจากนี้บริเวณใกล้เคียงยังมีโบราณสถานที่เรียกว่า โบราณสถานทุ่งก๋างกอก พบโบสถ์วิหารเจดีย์ และพระพุทธรูปสำริดแบบเชียงแสนกว่า สี่ร้อย องค์ วัดพระธาตุห้วยลึก หรือเรียกกันว่าพระธาตุเมืองเก่าห้วยลึก ตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าแม่ต้าน บนเนินเขาทางทิศเหนือ โบราณสถานแห่งนี้เดิมเป็นวัดร้าง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครูบาขาวปี ได้นำชาวบ้านมาบูรณะปรับปรุง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ชาวบ้านแม่ต้านและชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียงทั้งฝั่งไทยและพม่า ได้ร่วมกันบูรณะซ่อมแซมองค์พระธาตุ
ออกแล้ว
โดยขนหินขนทรายขึ้นจากแม่น้ำเมย